มาหาคิดแคทให้เจอกันนะครับ
คิก
อ้าวหาคิดแคท
มีอันเดียวเหรอคิดแคท
คิดแคทไปหาก่อนดิ
อยู่ในนี้หรือเปล่านะ
อิบูชิ
อยู่ตรงนี้หรือเปล่าแก
คิดแคทอยู่ใกล้ๆแล้วครับ
อยู่ใกล้ๆแล้วเหรอ ไป
ไปให้ไปให้
อยู่ในกระเป๋านี่หรือเปล่า
ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ในนี้ไม่มีขนม
งั้นเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ไหนไหนไหน
เฮ้ย
เอาไปเก็บเอาไปเก็บเลย
กดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ดูเหมือนพี่บูชิจะเก็บได้หลายได้เกือบทุกอันแล้วนะครับเหลืออีกชิ้นเดียวนะครับ
เดี๋ยวก่อน เขาเก็บ
นี่คือขุมทรัพย์
PR
เขาเก็บ PR เนี่ย
โอ้ยที่อันตรายที่แม่เราจะด่าเราได้แน่ๆเลย
พี่บูชิคงหาไม่เจอหรอก
มีหรือเปล่านะ ไม่อยู่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แล้วมันอยู่ไหน
มีคำใบ้หรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีแล้ว เดี๋ยวก่อน
คำใบ้ก็คือ สามาร
สามารถ
ถ open ได้
open คืออะไร
สามารถ open แล้วก็จะเจอเลย
open คืออะไร
open door แล้วก็จะเจอ
เปิดประตูแล้วก็จะเจอ
ถูกต้อง <laughs> นี่เราถูกด้วย เปิดประตูเปิดประตู สำหรับคลิปนี้ก็จบกันแล้วนะครับ พี่บูเย่มาเอากระเป๋า3 4 มิติ ได้เปิดประตูได้เป็นที่เรียบร้อย กระเป๋า4 มิติ พี่บูชีจะเริ่มเสกขนมออกมาจากกระเป๋า4 มิติ
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เตอร์เตอร์
โอ้โห my god แล้วเราลองดูขนมข้างในกันนะครับว่ามีกี่ชิ้น โอ้โห my god กระเป๋า4 มิติโคตรเยอะเลย
โอ้ สี่มิติ
มีออเดิร์ฟอุ้ยนี่มันกระเป๋าจากโลกอนาคตนี่นะ
การ
มีขนมจากยุคอื่นด้วย
การวันนี้ทุกคน